เบิงเบิงท่านอนแม่ สงสัยละเมอว่าลุกขึ้นมา
กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังปีใหม่น้องใบข้าว แล้วก็ช่องพังปีใหม่น้องใบข้าว Channel นะคะ เบิงเบิงเบิงท่านอนแม่ สงสัยละเมอว่าลุกขึ้นมา แล้วมานอนอยู่ท่านี่ หึ ละเมอบ่เด็กน้อย เฮ็ดคูรูอยู่บัดนี้ โอ้ย อยากเห็นข้างหน้าเด้ สิเป็นสภาพใดน้อ หึ หายใจไหม ฮึ ฮะ นอนกดให้โคกจูอยู่ ท่านอนไหม ท่านี้เจ้าได้แต่ใดมา นอนนานแล้วนะท่าเนี้ย มาดูมุมนี้นะคะแม่แม่ หลับปุ๋ยเลย นอนอาปากอีกต่างหาก ตายอย่าเอามือมาบัง อุ้ย เฮ็ดคูรูอยู่ อุ้ย คือบ่ห่วยตุบลงมา โอ้ นอนท่านี้ได้ครึ่งชั่วโมงแล้วนะ ไม่หนูจะนอนท่านี้จนจบคลิปเลยเหรอลูก ตอนแรกก็ทิ้งตัวลงนอนดีๆนะคะ แต่พอไม่รู้ว่า ละเมอหรือเปล่า ลุกขึ้น ก็อยู่สภาพนี้เลย <laughs> หนูนอนบ้านอิ่ม นอนยังไม่อิ่มนะ ก็เลยไม่ลุก โอ้โห นอนอาปากเจวี โอ้ย มือกับมาบังเนาะ สิแม่นหวงเนาะ อืม ท่ากบในตำนาน หนูจะหลับจนจบคลิปเลยใช่ไหม ท่านี้ หนูจะไม่ตื่นใช่ไหม หืม โอ้ มีตอดเงางบงบอยู่ โอ้ยเอ็นดูเด็กหน่อยเด้ท่านอน แม่เพิ่นจะไปกวมไว้แล้วบัดนี้ จะไปยืนกวมลูกไว้ เฮ็ดโคอยู่อยู่เว้ย แม่ย่างหะย่างกายได้ก็บ่ลุกเซย นอนเซย เอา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 ลุกจ่อยเอา นั่น อู้ขาแข็งเออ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  เออ เออ ยืดเส้นยืดสายขาแข็งขาแข็ง นึกว่าจะสินอนทานี่จน โชว์บันไดละเอาเสือนอนบ่หึ พุ่น พุ่นไขว้ข้างนั้นแล้วก็ไขว้ข้างนี้ ตะคริวกิน <laughs> ยืนหลับ เอาได้สุดท้ายอีหลีตัวละเนาะ แบบนอนคุกเข่าก็นอนมาแล้วยืนหลับก็ยืนหลับมาแล้วว่าติเขา อืม เว้ยน้ำลายไหลติ นอนน้ำลายไหล เย้ยเด็กน้อยนอนน้ำลายยืด เยอะ เยอะ มานี่เร็วเร็วเร็วมาตักทายแม่แม่แน่เร็ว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  มาเร็วมาเร็ว กำลังเสือนอนโอ้ เพิ่มพลังก่อน คือแม่แล่นเลยนี่ <laughs> ตื่นนอนใหม่ๆต้องได้โดบกาแฟอันนี้ก็ตื่นนอนใหม่ๆต้องได้เข้าเต้าก่อน <laughs> จังสิสวงวะสวงวะ <laughs> เอา เออ กินได้หลาย สิได้ใหญ่ไวๆเนี่ย มีเนื้อมีหนังในเขาเนี่ย อืม อืม พุ่น กินนมบ่อิ่มไปกินน้ำดีกว่าว่าซั่น เออ ไปกินน้ำล้างปาก <laughs> กินน้ำแล้วก็ออกมา หูความคัก เด็กน้อยอิหยังมาหูความแท้ ฮะฮะหนูจะมาหาอาหารเที่ยงเหรอลูก ฮะ นี่นึกว่าจะไปหาอาหารเที่ยงอาหารเย็น <laughs> มาทักทายแม่แม่จ้า เอาเร็วเอาเร็วเด็กน้อยยกดำเร็ว โอ้โอ้ยกเรือดำแล้วนะครับ น้ำมันมีอยู่เด้ล่ะเครียดให้พี่แตงไทยติ พี่แตงไทยมากินน้ำเลยเครียดให้พี่แตงไทย เออ บนสูงบนสูง หน่อยๆยังมาใจแท้ พุ่นพุ่น พุ่นฮึบเอาฮึบ เอา เอาฮึบเออแตกซะเนาะ <laughs> เอา เฮ็ดจังใดเอาฮึบ โอ้ชั่งน้ำหนักดูก่อนเอา โอ้บ่ขวำบ่ขวำบ่โดดบ่ตี เอา ยืนโชว์ได้ คุณดันคุณดัน <laughs> มันยกบ่ได้ โอ้โอ้ โอ้ยเฮ็ดจังใดก็เฮ็ดบ่ได้ เอ้ย เนาะ เป่งเป๊ะเป่งเป๊ะเป่งเป๊ะมาแล้ว เป่งเป๊ะเป่งเป๊ะตะมุตะมิ มาเล่นดินก็ได้ตัว ดำน้ำบ่ได้เนาะอีหล่าอยากดำน้ำออกติอุ้ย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 เสียงกระจุด เป็นหยังน้ำมันสกปรกติอีหล่าสิดำออกติ เฮ้ยเฮ้ยหูกลางเลย เอื้อเอื้อ หูกลางเลยวะ ย่านบ่ งัว มันนิ่งดีแท้ <laughs> เออ นิ่งเลย แม่บอกว่าต้องย่านบ่ต้องย่าน เออแม่ตายบอกว่าต้องย่านอยู่กับแม่ สบายใจได้